อัปเดตล่าสุดทางด้านนายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการกำชับให้ติดตามมาตราการดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นมาตราการโครงการที่พี่น้องชาวนากำลังเฝ้ารอคอยกันอยู่และมีคำถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกว่ามาตราการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสองจะเริ่มตั้งแต่ในวันไหนจะมีการประกาศราคากลางที่จะใช้เป็นกฎเกณฑ์ในการคำนวณของส่วนต่างเมื่อเวลาเท่าไหร่ และจะทำการจ่ายเงินส่วนต่างเมื่อใด หรือเงินช่วยเหลือต้นทุนและค่าปรับปรุงคุณภาพของข้าวเปลือกไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะเริ่มจ่ายเมื่อใดเป็นต้นจึงขอใช้โอกาสนี้มาแจ้งความคืบหน้าล่าสุดให้ได้ทราบโดยทั่วกัน อีกทั้งข้อมูลในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตราการโครงการประกันรายได้พี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสองซึ่งทาง นบค ได้มีการอนุมัติวงเงินประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ประกันรายได้ทั้งข้าวห้าชนิด ได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินออกพื้นที่ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน เละข้าวเปลือกเหนียว ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน โดยล่าสุดได้มีพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ทำการขึ้นทะเบียนเกษตรเลวกว่า สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีมข่าวของทางกระทรวงการคลัง อีกทั้งทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเปิดเผยถึงข้อมูลที่มีพี่น้องประชาชนหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาเยอะ ซึ่งวันนี้ก็หาคำตอบมาให้แล้วว่าทางรัฐบาลจะดำเนินการเริ่มจ่ายได้ในตอนไหนไม่ว่าจะเป็นเงินประกันรายได้ข้าว หรือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ของพี่น้องชาวนาก็ต้องเฝ้ารอลุ้นกันต่อไปว่าในการประชุม ครม.หรือคณะรัฐมนตรีในอาทิตย์หน้านี้จะเคาะจ่ายเงินชาวนาได้ยัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ